เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมเชตวันเตือประโคนสสพรรคก้าวไกลจังหวัดปทุมธานีพื้นที่เทศบาลเมืองคูคตเมืองลำสามแก้วและเมืองลาดสวายครับมีเรื่องจะปรึกษาหารือฝากท่านประธานไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเริ่มที่ความเดือดร้อนของประชาชนนะครับที่ใช้ถนนพหลโยธินช่องทางคู่ขนานสัญจรนะครับตั้งแต่บริเวณหน้าตลาดสี่มุมเมืองนะครับผ่านหน้าหมู่บ้านศิวลีผ่านหน้าชุมชนวัดประยูรธรรมารามผ่านหน้าซอยวิเชียรไปจนถึงปากทางเมืองเอกนะครับ ได้รับความเดือดร้อนจากโครงการขุดเจาะที่ไม่จบไม่สิ้นของกรมทางหลวงนะครับฝากถึงท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับช่วยแก้ปัญหาให้ด้วยเพราะสภาพปัจจุบันนี้นะครับหน้าแล้งเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนไว้ทดสอบช่วงล่างของรถนะครับขณะที่หน้าฝนน้ำท่วมขังเหมือนไว้ทดสอบความคงทนของเครื่องยนต์ในการ กันน้ำนะครับเรื่องที่สองครับท่านประธานฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับเทศบาลเมืองลาดสวายครับมีโครงการที่จะสร้างสะพานนะครับข้ามคลองสามเพื่อให้ประชาชนได้สัญจรอย่างสะดวกนะครับเชื่อมระหว่างถนนโชติเวชกับถนนขจรเนติยุทธนะครับประชาชนจะได้ใช้เส้นทางสัญจรได้อย่างสะดวกแต่ปัญหาก็คือว่ามีงบประมาณในการก่อสร้างนะครับแต่ไม่มีอำนาจครับเพราะว่าต้องไปขออนุญาตทั้ง ทางกรมชลประทานซึ่งเป็นเจ้าของคลองต้องไปขออนุญาตทั้งกรมธนารักษ์นะครับเพราะเป็นที่ราชพัสดุนะครับก็ฝากถึงกระทรวงมหาดไทยครับกระจายอำนาจแล้วก็ให้ ท้องถิ่นได้มีหน้าที่ในการจัดทำบริการสาธารณะเพื่อประชาชนตรงนี้นะครับเรื่องสุดท้ายครับฝากถึงท่านสุทินคลังแสงครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ท่านมีนโยบายที่จะพัฒนาร่วมกันนะครับปฏิรูปกองทัพนำที่ที่ไม่จำเป็นของกองทัพมาใช้ประโยชน์นะครับสำหรับสนามกอล์ฟทูปะเตมีบริเวณแยกปากทางลำลูกกาครับหกร้อยยี่สิบห้าไร่นะครับมีเพียงแค่นายพลไม่กี่คนที่ใช้ประโยชน์มีเพียงแค่คนรวยไม่กี่คนที่ได้ใช้ประโยชน์แต่ประชาชนคนคูคตลำสามแก้วลาดสวายสายไหมดอนเมืองรังสิตที่อยู่ตรงนั้นหลายแสนคนครับไม่มีพื้นที่ออกกำลังกายปัจจุบันนี้ครับต้องวิ่งริมถนนปั่นจักรยานริมถนนเสี่ยงที่จะถูกรถชนฝากท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยครับเอาที่ที่ไม่จำเป็นของกองทัพมาให้ประชาชนใช้ประโยชน์ครับขอบคุณครับ